หลายท่านคงสงสัยนะครับว่าตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ ตอนนี้นี่ครับเรากำลังใช้ iLoft นะครับปูน iLoft จากบ้านชลกรนะครับกำลังทำผนังปูนลอฟให้เป็นฉาก รายการช่างรู้คู่บ้านนะครับ เดิมฉากรายการช่างรู้คู่บ้านเราก็จะเป็นกันแบบนี้นะครับ ทาด้วยสีนิปปอนโมเมนโตนะครับ แล้วก็จะมีทาสีซูเปอร์ เจ สิบเอ็ด สตรองชิลบนผนังโฟมนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นสีนิปปอนโมเมนโตที่เป็นฉากด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรากำลังได้ฉากใหม่อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่วงของช่างพาไปที่อาจารย์สำเริงจะต้องทำในช่วงของรายการช่างรู้คู่บ้านนะครับ แล้วก็จะมีทั้งรายการบ้านๆนะครับ แล้วก็มีทีมงานนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในห้องที่เราถ่ายทำกัน แล้วก็จะมี การอบรมกันที่นี่นะครับนะครับที่นี่เพราะฉะนั้นตอนนี้มาดูครับเป็นช่วงของการถ่ายทอดสดนะครับจาก Facebook ให้ท่านได้ชมกันว่าการทำงานนะครับ นี่เสื้อสีน้ำเงินนี้เป็นแหมต้องบอกว่าลงมือเองเลยนะครับ นี่นะครับ พี่แจ็คที่เป็นผู้ ผลิตแล้วก็จำหน่ายในส่วนของ ปูนลอฟนะครับจริงๆนอกจากปูน iLoft แล้วนะครับ บ้านชลกรนั้นมีผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายนะครับ อย่างเช่นปูนฉาบผิวบางสกินโค้ดกาวซีเมนต์นะครับวัสดุกันซึมซีเมนต์ทากันซึมเขาเรียกว่าเคมีภัณฑ์ก่อสร้างเลยทีเดียวนะครับ ที่ใช้งานกันนะครับ เพราะฉะนั้นเผื่อท่านที่สนใจก็สามารถที่จะ ติดต่อได้นะ เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ iLoft Thailand ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนี่ครับทำกันตอนนี้ทำอยู่ข้างหลังผมนะครับ ที่ทำกันอยู่จริงเราทำกันหลายส่วนนะครับในการทำก็ฉากนี้ก็จะเป็นฉากในส่วนของ ฉากอีกส่วนหนึ่งของช่วงช่างพาไปนะครับ ในรายการ ช่างรู้คู่บ้านนะครับ แล้วก็นู่นอีกท่านหนึ่งก็พี่ต้นนะครับ เป็นช่างมือหนึ่งนะครับ ที่มาช่วยทำให้ผนังนี้ได้สวยงามกันนะครับ ก็ทั้งหมดที่ท่านเห็นนะครับ จริงๆทั้งหมดนี้ในส่วนนี้ก็จะมีหลายๆส่วนนะครับ ที่เราทำเป็นฉากรายการที่มีพื้นที่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของ จำหน่ายนะครับปูน iLoft สีนิปปอนนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเคมีก่อสร้างต่างๆนะครับ ท่านที่สนใจก็สามารถแวะเวียนมาดูได้นะครับ ก็นี่ให้ดูกันครับในขั้นตอนของการทำงานจาก iLoft นะครับ นะครับเวลาทำงานจริงๆแล้วก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์หลายอย่างนะครับในการทำงานของปูนลอฟนั้นก็จะมีเป็นเป็นชุดนะครับอยู่ใน ในถุงนะครับมีเป็นชุดอยู่ในในถุงของ ปูนลอฟนะครับก็จะมีหลายหลายๆส่วนนะครับเวลาท่านซื้อไปเนี่ยนะครับท่านก็จะต้อง ได้ ได้อุปกรณ์ต่างๆนะครับของปูนลอฟนะครับก็จะมีชุดอุปกรณ์ให้ครบเวลาซื้อไปก็สามารถที่จะใช้งานแล้วก็ทำงานได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนในการ ทำงานนะครับไม่ไม่ยุ่งยากนะครับชุดอุปกรณ์นะครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์นะครับมีอุปกรณ์อยู่ในถุงเรียบร้อยนะครับ มีไม้กวนมีเกรียงนะครับมี นี่ก็จะเป็นเกรียงนะครับเกรียงในการเกรียงสังเกตว่าทำไมต้องย้ำว่าต้องใช้เกรียงเพราะเกรียงเนี่ยมันจะอ่อนนะครับมีการ ทำให้มันบางลงนะครับเพื่อเวลาปาด ปูนiLoftนั้นจะได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีแว็กอะไรต่างๆนะครับมีถังสำหรับผสมนะครับถังสำหรับผสมนี่นะครับก็สวยงามนะครับก็ทำไว้เป็นเป็นลายนะครับลวดลายจากiLoft เรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นลวดลายจาก iLoft นะครับเป็นถังสำหรับใช้ในการผสมนะครับมี ถ้วยตวงนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของ ถ้วยตวงนะครับไว้สำหรับตวงก็เวลาผสมก็จะเป็น ปูนสองถ้วยนะครับแล้วก็น้ำอีกถ้วยครึ่งนะครับหรือว่าเป็นสี่ต่อสามนะครับในการทำงานก็สามารถทำงานได้นะครับก็ดูกันนะครับตอนนี้ดูกันสดๆนะครับในการทำงานของ iLoft นะครับที่ทำเป็นฉากรายการนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับในส่วนของ ผนังนะครับด้านบนนั้นจะเป็นเที่ยวแรกนะครับที่ทำลงไปบางๆนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของเที่ยวที่สองนะครับที่ ทำปูน iLoft บนผนังนะครับ เพราะการทำงานจะไม่ยากนะครับ จริงๆหลายท่านซื้อไปสามารถทำเองได้นะครับเพราะว่าในชุดที่ทาง พี่แจ็คทำไว้ให้นะครับมีอุปกรณ์มีขั้นตอนในการทำงานเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ มีสัดส่วนในการผสมให้ว่าผสมสัดส่วนเท่าไหร่ในการทำงาน นะครับ นี่ก็มาดูในส่วนหลังจากที่เราผสมไปนะครับให้แบ่งผสมนะครับเพื่อที่ใช้งานแต่แต่พอเหมาะนะครับไม่ต้องผสมเหลือไว้เพราะถ้าเกิดผสมเยอะจนเกินไปนะครับก็จะทำให้ มันเหลือได้ถ้าเกิดไม่พอเราผสมเพิ่มได้นะครับไม่ยากนะครับ หลังจากที่ถ้าเกิดปูนไม่พอนะครับเราก็ทีมงานก็สามารถที่ผสมเพิ่มได้นะครับก็สามารถเตรียมปูนไว้ก่อนได้แล้วก็เติมน้ำตามสัดส่วนนะครับเพื่อให้ได้ ปูนที่จะไปทำบนเที่ยวที่สองนะครับอันนี้ถ้าเกิดหนึ่งชุดนี้ก็สบายๆนะครับ นี่เราไปสัมภาษณ์พี่แจ็คกันดีกว่าเป็นไงครับพี่แจ็คทำแล้ว
ครับ
ทำยากไหม
ไม่ไม่ยากครับไม่ยาก
จริงๆครับ
คืออุปกรณ์เรามีให้พร้อมอยู่แล้ว
ครับ
นะครับผสมทีละน้อยก็พอเพราะว่า
ครับ
พื้นที่เราไม่ได้เยอะมากนะครับ
ครับ การผสมเนี่ยเราสามารถผสมจริงๆต้องใช้เครื่องมือไหมถ้าเกิดว่าผสมจริงๆเนี่ย
ไม่ไม่จำเป็นครับแต่แต่ผมแนะนำว่าคือใช้ถ้วยตวงสัก
ครับ ครับ
ไม่ไม่เกินสี่ถ้วยเนาะ
ปูนไม่เกินสี่ถ้วย
ต่อการผสมครั้งหนึ่ง
หนึ่งครั้งต่อครั้งครับถ้าปูนสี่ถ้วยเนี่ยใช้น้ำ
นะครับ ครับถ้ามา ประมาณสามถ้วย
สามถ้วยครับแล้วก็ใช้ไม้
ครับ
กวนคือไม้ที่พี่แจ็คให้มาเนี่ยมันจะกวนง่ายเพราะว่าเราเคยกวนสีเนี่ยเราใช้ไม้ไผ่กวนนะครับไม้ไผ่ที่เราไปเสียบตามไว้มาปักข้างๆต้นไม้เนี่ยนะครับปรากฏมันเล็ก เวลากวนแล้วมันจะเหนื่อย
อืม จับจับไม่ถนัดมือ
มันจะไม่ถนัดแต่ว่าไม้ที่เดี๋ยวนะครับพี่แจ็คเราหยิบหยิบไม้มาให้ดูนิดนึงอ่านี่ไม้ไม้ที่พี่แจ็คให้ให้มาเนี่ยตอนเนี้ยมันจะถนัดมือตอนเนี้ยผมไปซื้อไม้แบบเนี้ยที่ เอ่อ ซอยไอ้ที่อะไรซอยซอยซอยลงไม้
อืม
ไปซื้อมาเป็นไม้ที่เขาใช้ทำผ้าม่านราวผ้าม่าน
ครับอ๋อ
อ่ามาตัดไว้กวนสี
ครับ
นะครับ อ่านี่ก็ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูว่า ทีมงานนะครับก็จะมีการผสมในส่วนของปูนเพิ่มนะครับนี่ผสมปูนเพิ่มนะครับ เห็นไหมครับว่าจาก ปูนสี่ถ้วยนะครับก็จะใช้น้ำก็ประมาณสามถ้วยนะครับในการผสมแล้วก็ใช้ ไม้กวนนะครับ นี่นะครับ อ่าถ้าสี่ถ้าสี่ถ้วยก็ผสมที่สามถ้วยแต่ว่าอันนี้เป็นการผสมเพิ่มก็ใช้ปูนแค่
สอง
สองถ้วยใช้น้ำก็คือถ้วยครึ่งนะครับเป็นถ้วยตวงนะครับที่กวนนี้ก็จะกวนเข้าด้วยกันนะครับเห็นไหมครับว่าไม้ที่กวนนั้นก็จะกวนง่ายขึ้นนะครับในการทำงานสำหรับท่านที่ ดูนะครับติดตามไม่ยากนะครับการทำปูนiLoft บนผนังนั้นไม่ยากก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นผลิตภัณฑ์จาก บ้านชลกร นะครับระหว่างที่น้องเขากวนไปนะครับเราสัมภาษณ์ เจ้าของกันสักนิดนึงจริงๆแล้วบ้านชลกรมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
อ่าเราทำกลุ่มเคมีภัณฑ์ก่อสร้างนะครับก็เกือบเกือบทุกชนิด
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม decoration คือกลุ่ม
ครับ
skim coat หรือว่าที่เราเรียกปูนฉาบผิวบางนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็กลุ่ม non shrink grout ก็คือ
ครับ
การ repair
ครับ
พวกปูนซ่อมนะครับ
ครับ
แล้วก็ปูนกาว
ปูนกาวสำหรับการปูกระเบื้อง
อ่าปูกระเบื้อง ครับ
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 และมียาแนวด้วยไหม
ยาแนวกำลังจะมีครับ
กำลังจะมีก็คือถือว่าอีกหน่อยก็จะค่อยๆเขาเรียกเพิ่มผลิตภัณฑ์ครบเครื่องมากขึ้นต้องบอกว่าเป็นเคมีภัณฑ์ก่อสร้างจากบ้านชลกรนะครับ
ใช่ ใช่